ครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็จะมานะครับแนะนำในส่วนของนะครับการปริ้นเกียรติบัตรของสสวทนะครับในหลักสูตรของ ซี โฟร์ ที นะครับยังมีคุณครูนะครับหลายท่านนะครับยังไม่สามารถปริ้นได้นะครับสสวทเนี่ยได้อธิบายเอาไว้อย่างละเอียดนะครับ แต่หลายคนก็ยังทำไม่ได้นะครับ วันนี้ผมมาจะมาแนะนำคร่าวๆนะครับ วิธีการก็คือเราให้เรานะครับเข้าไปยังเว็บไซต์ของสสวทนะครับ teacher นะครับ ipst ac th นะครับอย่างนั้นก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ มันก็จะนำเรามายังหน้าหลักสูตรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับหลักสูตรของหนึ่งหลักสูตรนะครับที่ผ่านการอบรมแล้วคือ ซี โฟร์ ที นะครับ ให้เรากดเข้าไปในหลักสูตรนะครับ เสร็จแล้วให้กดคำว่าความคืบหน้านะครับ อันนี้เมนูนี้ความคืบหน้านะครับ กดความคืบหน้าเสร็จนะครับ ให้เรามาเลื่อนมาดูที่คำว่าแสดงแสดงใบรับรองนะครับ ให้เรากดคำว่าแสดงใบรับรองนะครับ เมื่อกดขึ้นมานะครับ มันก็จะดาวน์โหลดหน้าตัวของเกียรติบัตรขึ้นมาสังเกตว่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวให้เราปริ้นสามารถปริ้นเกียรติบัตรได้นะครับใบประกาศนียบัตรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยการที่จะปริ้นประกาศนียบัตรของหลักสูตร ซี โฟร์ ที นะครับของสสวทได้เนี่ยเราจำเป็นต้องนะครับลงตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันซะก่อนนะครับ ถึงจะสามารถปริ้นได้นะครับปกตินะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรานะครับจะเห็นแบนเนอร์ของอคุณหญิงกัลยานะครับสุพลพาณิชย์นะครับ ให้เรากดเครื่องหมายกากบาทออกนะครับกดเสร็จนะครับ ให้ไปกดคำว่าพิมพ์ประกาศนียบัตรนะครับนะครับ เมื่อกดคำเมื่อกดคำนี้ออกมานะครับระบบก็จะดาวน์โหลดดาวน์โหลดตัวเกียรติบัตรของเราขึ้นมานะครับ สังเกตว่ามันจะมีเมนูนะครับ destination นะครับ page color นะครับ ใน สาม เมนูนี้นะครับ เมนู destination ก็คือปลายทางนะครับ ให้เราเซฟไฟล์เป็นแบบ Microsoft Print to พี ดี เอฟ นะครับอ่าเดี๋ยวผมซูมใกล้ๆนะครับ Microsoft Print to พี ดี เอฟ นะครับ อย่างนั้นก็เพจก็เลือกเป็นให้เลือกเป็นแบบ Custom นะครับ เสร็จแล้วให้เลือกเป็นหน้าที่หนึ่งนะครับ พิมพ์ลงไปว่าหน้าที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างมันมีว่า more setting นะครับ ให้กดเข้า more setting นะครับ ให้เลือกกระดาษเป็นแบบ เอ สี่ นะครับ เพจก็เป็นแบบ page per sheet ก็คือหนึ่งนะครับ margin นะครับ แล้วก็ใช้เป็นแบบ default นะครับ scale ก็เป็น default นะครับ หลังจากที่เราเซตค่าตามนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่ destination จนถึงด้านล่างก็คือ scale นะครับ มันก็จะได้เกียรติบัตรที่นะครับเป็นสามารถที่จะครบถ้วนนะครับ เห็นทุกรายละเอียดนะครับ สามารถนำไปใช้ได้ให้เรากดคำว่าด้านล่างนะครับ ให้กดคำว่า print ได้เลยนะครับ มันก็จะเซฟเก็บไว้ในเครื่องนะครับ เซฟตัวเกียรติบัตรของเราเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะจะสามารถนะครับใช้งานตัวเกียรติบัตรของเราได้อย่าง สะดวกแล้วก็สั่งปริ้นออกมาก็ครบสมบูรณ์ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้คือเทคนิคของการปริ้นเกียรติบัตร ซี โฟร์ ที ของสสวทนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับ ฝากกดติดตามช่องของ Krudarasak ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ